กี่บาทนะกี่บาทสี่อะไร
สี่บาท
สี่สิบ เออไป ได้กินจับเลี้ยงสมใจแล้ว ได้ขนมเปี๊ยะ นี่ครับ กิจกรรมเมียสั่ง ให้มาซื้อปลาดุกไปทำเขาเรียกปลาดุกต้มปลาร้าพี่โด เราต้องเอาปลาดุกตัวใหญ่ๆใช่ไหมอันนั้นมันตัวตัวหนึ่งกี่โลฮะเมื่อกี้ ยกยกยกโชว์ให้ผมสองมือให้หน่อยได้ไหมยกโชว์ นี่ปลาดุกขนาดนี้ แล้วถ้าต้มปลาร้าต้องหั่นครึ่งเนาะ เดี๋ยวเขาทำให้บ้างด้วยฟักไส้ตัวตัวถึงโลไหมฮะน่ะ
ประมาณครึ่งโล
ตัวประมาณครึ่งโล อ่าอ๋อเอาไส้ออก
บ้างด้วยใช่ไหม
อ่าบ้างบ้างแล้วก็สับครึ่ง อ่า โลเท่าไหร่ครับปลาดุกตอนนี้ โลเจ็ดสิบ โอ้ยตัวนี้นี่ตัวนี้มิดสองโลไหมเนี่ย
ประมาณนะครับ
มันเป็นปลาดุกพันธุ์เดียวกันไหม
พันธุ์เดียว
แต่มันใหญ่เนาะ นี่เขา เขาเลี้ยงยังไงหรือว่าหรือว่าจับได้มันไม่ได้มามาด้วยกันไงเลย เนาะ เพราะว่าถ้ามาในบ่อเดียวกันมันต้องตัวใกล้ๆกัน ขนม โดบอกจะเอาอะไรเดี๋ยวไปซื้อขนมเปี๊ยะนะเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ โอเค งั้นเดี๋ยวตามไปดูครูตั๊กเขาจะทำ ปลาดุกต้มปลาร้าครับไป เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับตลาดพานนกโดโดติดใจ ยืนอยู่เมื่อกี้ บอกว่าจะซื้ออะไร โดจะเอาอะไร ผมเปียป้าเขาปิดร้านไปยัง เออไม่น่าจะได้กินละมั้งน่ะร้านเขาปิดไปแล้ว ปิดร้านแล้วเขาไม่ขาย เดี๋ยวเดินไปดูด้านนอกโดไปเดินไปดูทางนี้ เดินหาขนมเปี๊ยะให้เดินหาเนี่ยปล่อยปล่อยให้เดินนำให้เดินหา ของที่ตัวเองอยากได้เอง ร้านขนมเปี๊ยะของป้าตรงนั้นเขาหยุด อ่าเจอแล้วบอกพ่อนะ ตัวหาอะไรเนี่ยใช่ไม่ใช่เหรอโดโด ขนมเปี๊ยะเนี่ยไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เอาไหม ฮะหรือจะไปดูไอ้กล่องกล่องเนี่ยอยากรู้ว่าอยากได้กล่องใหญ่ใช่ไหม <laughs> ตามหาขนมเปี๊ยะ ตลาด พรานนก พี่โดจะได้ขนมเปี๊ยะไหม ได้ไหมขนมเปี๊ยะ นี่ นี่ ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม เอาแบบไหน
แบบไหน
เอาอันไหน เอาเลือกเอา เลือกเอา
โอ้โห
เอาอันใหญ่เลย เอาอันใหญ่เลยเหรอ
โอ้
อัน อันนี้เท่าไหร่ฮะ อ่า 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 แพ็คใส่ถุงเลยครับ อ่า เลือกอันใหญ่เลยนะ อืม อ่า พอดีคุณเจ้าของร้านถาม <laughs> ก็เลย ก็เลยบอกว่า เออ เขาเป็นเด็กพิเศษ เดี๋ยวก็จะฝากกดติดตามด้วยครับ โด สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ แล้วตอนนี้จำได้ยัง ขนมเปี๊ยะขายอยู่ร้าน ถาม ถามคุณป้าซิร้านอะไร ชื่อร้านอะไร อ่าน อ่านดิ ร้านอะไรอ่านดิ
ร้านอ่าน
อะไร
คิง คิง
อ่านดิ
คิง ไง คิงเด้งโฮ
เขา เขาอ่านหนังสือได้ เขาเขียนได้ อ่านได้ครับ เนี่ยก็เป็นการฝึก ตอนนี้เขาอยู่ในฝึกทักษะชีวิตฮะ
ชีวิต
เรียนจบแล้วก็ฝึกว่า เออ เดินตลาด จ่ายตลาด
เออ
เขามี เขามีคลิปเชฟโดเข้าครัว สอนเขาทำกับข้าว <laughs> ครับ ไป ไป เดินไป เดินไป แกล้งปล่อยให้เดินคนเดียวบ้าง ไป พาพ่อไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถ เดี๋ยวซื้อไข่ให้แม่อีกอย่างหนึ่ง ซื้อไข่ให้แม่อีกอย่าง อ๋อ จะกินจับเลี้ยงแต่คราวที่แล้วแล้ว
จับเลี้ยง
เอาไงใส่แก้ว
จับเลี้ยงน้ำจับเลี้ยง น้ำจับเลี้ยง
ยี่สิบ ยี่สิบสองแก้ว
หวานไม่หวานจ๊ะ
หวานน้อย เนาะ อ่า บอก มางวดที่แล้วเดินมารอบนึงแล้ว เมื่อ เมื่อวันก่อน ร้านปิด
หนูเหรอ
เขาบอกเขาจะกินจับเลี้ยง ก็เลย ก็เลยไปได้น้ำอ้อย แต่ แต่วันนี้น้ำอ้อยไม่อยู่
วันนี้น้ำอ้อยไม่อยู่
<laughs> สลับกันขายป่ะ
อ๋อเขาเขา
อ่ะยืนดีๆ ยืนนิ่งๆ อ่า
เอาหวานเนาะใช่ไหม
หวานน้อยจ้ะ แก้วละยี่สิบ สี่สิบ โดหยิบสตางค์ หยิบสตางค์ อีกใบหนึ่ง อ่ะ ฝึก อ่า อีกใบหนึ่ง กี่บาทนะ กี่บาท สี่อะไร
สี่บาท
สี่สิบ
เจ็ด
เออ ไป ได้กินจับเลี้ยงสมใจแล้ว ได้ขนมเปี๊ยะ ต้องทอนไหม ทอนไหม ทอนไหม ให้แบงค์ร้อยเขาก็ไม่เอาตังค์ทอน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะ ไป โอเคยัง อร่อยไหม อร่อยไหม หวานไหม หวานไหม ไป กินอะไรต่อ ซื้ออะไรต่อ ก็เป็น อีกหนึ่ง ออทิสติก life skill นะครับ ส่วน ส่วน ปลาดุกต้มปลาร้าอยู่อีกคลิปหนึ่งนะ เพื่อนๆตามดู อีกคลิปหนึ่ง <laughs> จะเหมาหมดตลาดแบบเห็นเฉาก๊วยเอาเฉาก๊วยอีกแล้ว
ที่ยังไม่เคย
เดินดีๆอย่าไปชนชาวบ้านเขาเดินช้าๆช้าๆอย่าไปชนชาวบ้านเขา อืม โอเค ก็
ปาก
เอาอะไรไหม อ่ะ เดี๋ยวไปนั่งกินอะไรลองท้อง ลองท้อง อืม นี่ครับตรงตลาดเห็นเขาปิดร้านกันหมดแล้ว อะไรที่จะลองท้อง
ท้อง
แล้ว ตรงนั้นก็มีเปิดเพลงด้วยผมเลยขับรถกลับคอนโดสวัสดีครับ สวัสดีครับใครมา <laughs> ผมก็เลยเอารถไปจอดแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์มาฮะ แวะลองท้องกับพี่โดโด้อาโดไปหาที่นั่ง
ที่นั่ง
กับพี่โดโด้ก่อนเข้าบ้านไปทำเมนู ผมมาตรงนี้เลยฮะก๋วยเตี๋ยวเรือ หมูน้ำตกโดโด โด ร้านอะไรนี่ร้านอะไรโดเคยมายัง
ร้านป้าเล็ก
ร้านป้าเล็กอ่า นี่ฮะพี่โดโดเขา โดมายืนตรงนี้ก่อนดิ
ตรงนี้
ยืนกับป้ายป้าเล็กก่อน นี่ร้านป้าเล็ก อ่า เปล่าเมื่อกี้กลัวกลัวร้านป้าเล็กปิดไงขับรถมาแหละแล้วก็ไปเปลี่ยนเอารถไม่งั้นไม่งั้นเอารถเข้ามา <laughs> กลัวร้านกลัวร้านปิด
ร้านปิด
โดบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวป้าเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวป้าเล็ก
โดเอาอะไรดี โดเอาอะไรดี
เส้นใหญ่เส้นใหญ่หมูตุ๋นลูกชิ้น
อืม
เส้นใหญ่อะไรนะครับ
เส้นใหญ่หมูตุ๋น
หมูตุ๋นกับลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ธรรมดาพิเศษครับ
เอาพิเศษก็ได้มั้งพิเศษถ้วยเดียวเออ แล้วผมเอาบะหมี่แห้ง
ตุ๋นไม่พริกไม่ผักของพี่เอาบะหมี่
เอาเหมือนเดิมเลยเอาเอา original ของที่นี่ฝึกให้เขากิน
ใส่พริกไม่ได้
ตอนเขากินได้ เขากินรสจัดกว่าผมอีกแล้วผมเอาบะหมี่แห้ง
พี่เอาพิเศษเลยเนาะ
อ่าเหมือนกันเหมือนกันบะหมี่แห้ง
ใส่ทุกอย่างนะครับ
อ่าขอดูหน่อยแล้วกัน
ฮะ
<laughs> ขอดูขอดู <laughs> นี่ฮะร้านป้าเล็กจริงๆอ่ะเมื่อก่อนมากันบ่อยพักนี้
โอเค
พักนี้ไปต่างจังหวัดบ่อยไม่ค่อยได้แวะมา
เลยไม่ค่อยได้แวะเลย
แต่พี่โดโดบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็ก
โดยังจำได้
โดจำได้ เคยมาบ่อยสมัยก่อน อันนี้เมื่อพอดีเมื่อกลางวันไม่ได้กินข้าวกันไงฮะ แล้วไปตลาดมาแล้วก็เลย เออลองท้องก่อนเข้าบ้านดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวกว่าคุณแม่จะกลับ กว่าจะมาทำอะไรก็ ก็หิวมาก
อีกแล้วครับ <laughs> หิวอีกรอบพอดี
<laughs> ใช่ แต่ก็เอาแค่ชามเดียว ลองท้อง ติดประชุมมั่ง อะไรบ้างก็ไม่เวลาไม่ได้ก็ แต่ว่าทานข้าวเช้ากันสายไงสิบโมง อ่าของพี่โดก็อันนี้พี่โดน้ำตกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าน้ำตกน้ำตกด้วย
เป็น original ของที่ร้านเลยฮะ
ใช่ ร้านป้าเล็กก็เข้าซอยจรัญสิบสองฮะเพื่อนๆหรือวัดดีดวดเนาะ เข้ามาจะอยู่ถ้าเข้าทางวัดดีดวดก็อยู่ทางซ้ายนะมีที่จอดรถนะเลี้ยวเข้ามาได้ มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เปิดทุกวันไหมครับ
หยุดวันจันทร์ครับ
หยุดวันจันทร์ นี่มาดูสไตล์ ชอบยืนหน้าหม้อก๋วยเตี๋ยวนะมันหอม
ครับ
อืม
อ่าอันนี้ของ
อ่าได้แล้วอ่าวางไว้ก่อน ผมบะหมี่แห้ง
โอ้เดี๋ยวเปิดไป
แห้งนี่สไตล์มีถั่วมีอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
อืมนะครับ
พี่ใส่ทุกอย่างเนาะครับ
ครับ ครับครับครับ อืม คนแถวนี้ก็ รู้จักร้านป้าเล็กทั้งนั้นแหละ ขายมาโอ้ยหลายสิบปีแล้วทีเนาะ
ครับสิบกว่าปี
ตอนนั้นโดโดโด้ตัวเล็ก
ยังเล็ก
ๆอืม
ๆสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ เนี่ยอยู่กับต้นไทรเนี่ย
ครับ
<laughs>
บางคนเขาก็เรียกก๋วยเตี๋ยวต้นไทร
เออคนก็เรียกก๋วยเตี๋ยวต้นไทร
ครับ
อืม
อ่าเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยอ่าไป เนี่ยดูป้ายสนนราคา ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูตกแม่ ราคาถูกฮะเดี๋ยวนี้ยี่สิบห้าสี่สิบห้าสิบใส่ถุง อันนี้ก็เป็นเมนู เพื่อนๆอาจจะแคปหน้าจอ ดูนะครับ
เอาเลยครับ
อืมเดโดหิวยัง เอาหยิบช้อนเอาช้อนเอา
ช้อน ช้อนไหมพ่อ
ให้พ่อหน่อยเอาช้อนเอา ตะเกียบให้พ่อหน่อยดูของผมก่อนฮะ บะหมี่บะหมี่ อืม อ่ะ อ่ะ ไหนดูสิ ไหน
อืม
ชิมก่อนปรุงป่ะด้วยถืออันนี้ไว้ก่อน
ตัวนี้ถือไว้
เดี๋ยวชิมสิต้องปรุงอะไรไหมปรุงไหม
ครับ
ปรุงไหมครับ
อืม
ปรุงไหมครับ ปรุงไหม
ครับ
หอมนะ หอมไหม
อืม
อืม รสชาติกลมกล่อมแต่เราเติม
อื
พริกนิด
ม
เนาะพริกนิดน้ำตาล จ้ะ น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
อืม
น้ำตาลใส่ในนี้ใช่เปล่าใช่น้ำตาลเปล่า กลัวเป็นชูรส <laughs> ประเทศเพื่อนบ้านเขา มีชูรสใส่อยู่มาใน น้ำปลาไม่ต้องเพราะว่าเมื่อกี้เขา
อืม
คือขายตั้งแต่เช้าแล้วก้นหม้อแล้วไง
คนหม้อ
นี่น้ำส้มเป็นพริก ประเภทแบบพริกขั่วใช่ไหมฮะ
หม้อใช่ไหม
น้ำส้มนี่พริกขั่วใช่ไหม
คั่ว
เป็นพริกขั่ว นะขั่วบดหอมนะพริก น้ำส้มพริกอย่างนี้จะหอม
หอม
นะปรุงมาแล้วอ่ะโดชิม
แล้ว เริ่มชิมเลย
ใส่ใบนี่ไหมเอาไหมเอาใส่อ่ะอ่ะอ่ะ
นะครับ
อ่ะ
เนื้อไก่ลายของ
โดคนก่อนชิมก่อน
คั่วไก่
ของผมนี่ แน่นอนฮะเส้นใหญ่ ไม่เส้นใหญ่บะหมี่แห้ง
อืม
ของโดโด้นะเส้นใหญ่ บะหมี่แห้งเนี่ยแบบนี้เลยต้องคลุกเคล้าก่อนถั่วเธออะไร
ไปตะเกียบ
เอาไหมอ่ะ
เอาไหมครับขอ
อ่ะตัดตัด
ตะเกียบ
อ่ะตัดเป็นไหมตัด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  ตัด ตัดสิ เออทำเป็นนี่ มาใส่เลย ตัดยังไงต้องกัดด้วย ออกไหมอ่ะตัดอีกทีนึง
นาทีหนึ่ง
อืมตัดยังไงตัด
ว่าตาล
อ๋อไม่คมนี่อ่ะอ่ะจิบ อ่ะตัดละจิบเอง อืม โอเค
โอเค
ถุงไว้เดี๋ยวถุงไว้คิดตังค์ โดะแกะพ่อหน่อย
ไหนป้าหน่อย
คนละถุงแล้วกันเอามาพ่อตัดให้ถือดีดี
เอามา
ถือดีตัด โอ้ยไก่ไม่คม
ทำช้าๆไม่ออก
ไก่ไม่คม อ่ะฉีกเลย ฉีกเลย ผมชิมก่อน อืม
มาไปไป
อืม
โอ้
ของผมรสชาติได้แล้ว เติมน้ำส้ม อืม เติมน้ำส้ม เติมผักอาโดทานเลยคลุกก่อนนะ
เราทานเลย
เติมผักเติม ถั่ว อาโดทานเลยครับ
ทานเลยอืม
อืมทานเลย รอโหลดเหรอสตาร์ทเหรอ อืม นี่ คลุกเคล้าครับคลุกเคล้าเส้นใหญ่เนี่ยมันต้องคลุก
เขา
อาโด
ก็ทานเลย
ทานชิมสิ
เราชิมอีก
อืม อืมกินชามเดียวเนาะแล้วเดี๋ยวรอตอนเย็นคุณแม่ทำอะไรให้ทาน จะมีอะไรให้ทานเปล่าหรือโดโด้กินสองชามไปเลยไหม รู้สึกว่าเมนูวันนี้ คุณแม่จะ
อืม
โดโด้จะไม่ค่อยมีอะไรกินนะ
อืม
กินให้อิ่มไปเลยไหมนี่ก็ สี่โมงเย็นพอดีฮะตอนนี้ น้ำจับเลี้ยงซื้อมาจากตลาด โอเคไหมอร่อยไหม
โอเคครับ
เอากินเลยครับ
อืม
ผม
ต้นใหญ่
อืม กินลูกกระทัดรัด ที่บางคนเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวต้นไทรอะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้นไทร มีบ้านไทยเก่าด้วย ต้นไทร เมื่อกี้มี ลูกค้านั่งอยู่ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายครับ ต้นไทร ป้าเล็กก๋วยเตี๋ยวต้นไทร จอดรถได้นะฮะ เราไม่พี่โด พอก่อนนะ แม่กลับมาแล้วค่อยกินกับแม่ อืม ผมมาบ่ายคล้อยครับเพื่อนๆ ขายดีนะ กลางวันเนี่ยคนจะเยอะเลยนี่มันสี่โมงเย็นแล้วไงฮะ หมูตุ๋นมีตับด้วย พี่โดน้ำตก
น้ำตก
พี่โดกวาดเกลี้ยงชามแน่ไปดูครับ
อาม มาไป อืม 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 กด อืมกับปัน
พี่โดก็ได้กินรสชาติตั้งแต่สมัยเด็ก เคยมากิน ยังไง อืม เกลี้ยงของผมแห้งก็เกลี้ยงครับ ขายดีไม่ดี ขายเก่าแก่ไม่เก่าแก่ดูแต่ละถ้วย ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะครับ
โม โม
โอเคไหม อร่อยไหม
ครับ
อืม ไป เรากลับเข้าบ้าน คุณแม่กลับมาพอดี ไปถึงบ้านออกกำลังกายไหม ออกกำลังกายกับพ่อนะ
ออกกำลังกายครับพ่อ
อืมอืมโอเค อืมคิดตังเลยครับ
ค่ะ
แคบหมูสองถุง สอง
เย็นทานอาหารเย็นอีกไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวจะไป คือกลัวเขาหิวเดี๋ยวไปออกกำลังกายกัน
แปดสิบเก้าสิบสองค่ะ
เก้าสิบสองอ่าเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ อิ่มอร่อยเอาเมื่อกี้เท่าไหร่นะฮะเก้าสิบสอง
นะครับ
ค่ะ
เก้าสิบสองบาทไง
อาหารย่อยก่อนแล้วก็ค่อยไปออกกำลัง
อาหารย่อยก่อนค่อยออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกาย
เห็นโดโดตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีชามธรรมดาด้วยนะคะยี่สิบห้าบาท
เด็กๆใช่ครับ
อืม
อืม
โอ้เยอะ
ไปไปยัง
โตเยอะ
แล้ว
อ่าพร้อมเดินทางยังอาใส่แมส
เราจะ แต่แมสแต่แมส
ใส่แมส
<laughs> ปีนี้อายุเท่าไหร่
ไป เท่าไหร่ละเกิด
เราต้องถูกทิศ
ยี่สิบแปดแล้วมั้ง
อืม
เราต้องถูกทิศ
ไปสวัสดีครับ
อย่างนั้นเถอะเหรอเห็นว่า
ถูกทิศ
สวัสดีครับกัน
กินตั้งแต่ไม่โตเท่าไหร่
สวัสดีครับ
ไป
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายนะครับ
อ่างั้นปิดคลิปเลย ฝากกด
ไป
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยคร
ฝากกัดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โดโด้พาด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ
ไม่มองกล้องเลยบ๊ายบาย
บาย
เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณคร
ครับ คัรับ
บ